移民署 移民署 ตม. ตม. สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง สำนักงานตรวจคนเข้าเมือง 入境 入境 เข้าประเทศ เข้าประเทศ 出境 出境 ออกนอกประเทศ ออกนอกประเทศ 入境卡 入境卡 บัตรขาเข้า บัตรขาเข้า 出境卡 出境卡 บัตรขาออก บัตรขาออก 线上入境卡 线上入境卡 บัตรขาเข้าออนไลน์ บัตรขาเข้าออนไลน์ 海关 海关 ศุลกากร ศุลกากร 目的 目的 วัตถุประสงค์ วัตถุประสงค์ 停留期限 停留期限 ระยะเวลาพำนัก ระยะเวลาพำนัก 探亲 探亲 เยี่ยมญาติ เยี่ยมญาติ